สวัสดีค่ะ พี่มินค่ะจากช่อง min story ค่ะ วันนี้นะพี่มินพามานะ เพื่อจะแนะนำอาหารเพราะเห็นน้องๆบางคนถามว่าพี่มินคะอาหารบางตัวไหนน้องๆกินได้ตัวไหนน้องๆควรนิยมนะ หรือบัดดี้กินได้หรือเปล่า วันนี้ก็เลยมาหาความรู้นะคะ แล้วก็หาความรู้ให้น้องๆอธิบายให้น้องๆฟังเข้าใจง่ายๆสำหรับคนเลี้ยงแฮมสเตอร์เพิ่งหัดเลี้ยงและเพิ่งหาความรู้นะคลิปนี้จะเป็นประโยชน์มากเชื่อพี่มิน โอเคค่ะ วันนี้พาน้องไข่หวานมาโชว์ตัวนิดนึง นี่อาหารตัวแรกเป็นตัวนี้นะคะ ที่บ้านพี่มินใช้อยู่แล้วก็เคยรีวิวไปแล้วนะว่าธัญพืชเขาเป็นยังไงบ้างนะคะ ก็ดีค่ะ อาหารตัวนี้ดีนะ แล้วก็ทานได้ทุกสายพันธุ์นะคะ พันธุ์ใจแอนโลโบ วินเทอร์ไวท์นะ ทานได้หมดเลยนะคะ ทานได้ทุกสายพันธุ์นะ เอามาผสมกันได้นะคะ ต่อไปนะ ต่อไปเป็นตัวนี้นะ ถ้าเป็นตัวนี้ทานได้เฉพาะพันธุ์เล็กก็คือวินเทอร์ไวท์โลโบแล้วก็แคมเบลพันธุ์ตัวเล็กนะคะ พันธุ์ใจแอนทานไม่ได้นะ หรือจะเอามาผสมกันก็ได้นะคะ ตัวนี้ก็เช่นกัน ตัวนี้ทานได้ทุกสายพันธุ์นะคะ ทานได้ทุกสายพันธุ์เลย ใครไม่รู้ยี่ห้อเนี่ยลองแคปหน้าจอไว้แล้วลองไปถามที่ร้านดูได้นะคะ พันธุ์นี้ทานได้ทุกสายพันธุ์หรือเอามาผสมกันก็ได้ พันธุ์ใจแอนก็กินได้นะ ตัวต่อไปค่ะ อ่ะ ตัวต่อไป ตัวต่อไปเป็นตัวนี้ ฟุตตี้ ฟุตตี้อะไรสักอย่าง ฟุตตี้ แต่ตัวนี้มันจะเน้นผลไม้เป็นหลักนะ ก็คือแนะนำให้ผสมกันทานได้ คือแนะนำว่าเอามาผสมกันจะดีที่สุด ผสมกันหลายๆยี่ห้อที่น้องๆให้เด็กๆกินอยู่นะ ตัวนี้นะ คิง ตัวนี้ก็ดีค่ะ อันนี้ทานได้เฉพาะพันธุ์เล็กนะ ดูหน้าปกก็ได้ พันธุ์เล็กกับพันธุ์ใจแอนน่าจะใจแอนหรือเปล่า เอามาผสมกันได้นะคะ ให้เด็กๆทานได้นะ อันนี้ของพันธุ์เล็ก เน้นธัญพืชเนาะ ก็เอามาผสมกันนะ พี่แนะนำทุกยี่ห้อเลยว่าต้องผสมกันนะคะ อันนี้คือหาความรู้ให้น้องๆเผื่อน้องๆ ตัวนี้จะเป็นเหมือนคล้ายๆกับเมล็ด คล้ายๆมันจะเป็นเม็ดสีเขียวใหญ่ๆ ก็คืออันนี้มันเป็นเหมือนวิตามิน คือคล้ายๆกับขนมแฮมสเตอร์อะค่ะ แต่แนะนำว่าให้ผสมนะ ไม่ให้กินเพียวๆเนาะ เพราะมันไม่มีธัญพืชเลย มันจะไม่เขียวๆเดียว คือเสริมวิตามินให้เด็กๆนะคะ ทานได้ค่ะ อันนี้ก็เช่นกัน อันนี้ก็เป็นอาหารยี่ห้ออีกยี่ห้อหนึ่งนะ คล้ายๆกับ2ตัวแรกที่ให้ดูนะ อันนี้ทานได้ทุกสายพันธุ์ค่ะ แนะนำให้ผสมนะ หรือจะทานเพียวๆก็ได้ แต่ว่ากลัวเด็กๆเบื่อเนาะ แล้วได้สารอาหารไม่ครบก็แนะนำให้ผสมดีกว่านะคะ ตัวนี้เฉพาะพันธุ์ใจแอนนะคะ ดูหน้าปกก็รู้เลย ตัวนี้ก็ถามว่าราคาบางตัวไหมพี่มินไม่บอกราคา พี่มินไม่มั่นใจเรื่องราคาเท่าไหร่นะ คือแล้วแต่ร้านด้วยแหละว่าเขาขายเท่าไหร่เนาะก็ถ้าที่บ้านพี่มินเนี่ยก็จะเน้นผสมกันเนาะ ก็ซื้อมาหลายๆยี่ห้อแล้วก็ผสมให้เด็กๆนะคะ จะได้ธัญพืชหลายๆตัว แล้วก็ได้สารอาหารครบถ้วน อันนี้นี่เลย อันนี้เขาจะมีปลาแห้งนะ พี่มีนเคยซื้อมาให้เด็กๆผสมกันได้นะคะ อันนี้ก็ให้เฉพาะพันธุ์โลโบ Winter White Campbell ก็คือพันธุ์เล็ก เพราะเขาต้องการธัญพืชแล้วมันจะเป็นชิ้นเล็กๆเนาะ ใจแอนแนะนำไหมก็ไม่เท่าไหร่นะ แต่ซื้อมาผสมกันได้กับอาหารของใจแอนหลักนะคะ ผสมได้เนาะ โอเคค่ะ โอเคค่ะ จบไปแล้วนะ พี่มินมาแนะนำอาหารที่เด็กๆทานได้ เด็กๆพันธุ์ไหนทานได้ เด็กพันธุ์ไหนทานไม่ได้ แต่ทุกตัวที่แนะนำนะคะ แนะนำให้มาผสมกัน เพื่อให้เด็กๆได้สารอาหารที่ครบถ้วนและได้ ชิมเหมือนไม่เบื่ออาหารเขาจะบอกไหมว่าแฮมจะชอบเบื่ออาหารใช่ไหมแล้วเราเอาผสมกันหลายๆตัวเนี่ยน้องเขาก็ได้สารอาหารครบถ้วนได้ธัญพืชแฮมสเตอร์เขาจะเน้นธัญพืช คือเน้นธัญพืชเป็นหลักนะคะ แล้วก็ได้สารอาหารครบถ้วนได้อาหารหลายแบบใช่ไหมโอเคค่ะ ใครชอบคลิปนี้นะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะ และอย่าลืมกด Subscribe ช่อง min story นะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย